ขอไปครับส่งใบสมัครพร้อมหลักฐาน
ตำบลนาขาอำเภอหลังสวนจัดแข่งเรือไม้ตะโหนดเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของชุมชน เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่คลองสะพานหยีหมู่ที่ 5 ตำบลนาขาอำเภอหลังสวน นายอำนวยบัวเขียวนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้เดินทางไปเป็นประธานเปิดงานประเพณีแข่งเรือไม้ตะโหนดประจำปี 2554 ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลนาขาอำเภอหลังสวนร่วมกับผู้นำชุมชนและพี่น้องประชาชนร่วมกันจัดขึ้นทั้งนี้เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของชุมชนโดยมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเขตหลังสวนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผู้นำท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนร่วมพิธีเปิดงานเป็นจำนวนมาก นายชวลิตบุญมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาขาอำเภอหลังสวนกล่าวว่าการแข่งเรือไม้ตะโหนดเป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวนาขาและบางน้ำจืดอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรที่สืบทอดมานานนับร้อยปีถือเป็นกีฬาที่สร้างความสนุกสนานความรักความสามัคคีในชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลนาขาได้ให้ความสำคัญต่อวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นจึงได้สนับสนุนการแข่งเรือไม้ตะโหนดต่อเนื่องมาเป็นประจำทุกปีและได้กล่าวขอบคุณนายอำนวยบัวเขียวนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรและคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรทุกคนที่ให้การสนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้ เรือไม้ตะโหนดเป็นเรือโบราณที่ขุดจากต้นตาลตะโหนดทั้งต้นมีน้ำหนักเบานั่งได้ 2-3 คนชาวบ้านมักใช้พายไปมาหาสู่กันและใช้หาปลาเมื่อถึงเทศกาลสำคัญมักนำออกมาแข่งขันเพื่อสร้างความสนุกสนาน สำหรับการแข่งขันเรือไม้ตะโหนดที่ตำบลนาขาจัดขึ้น 3 ประเภทได้แก่ประเภทประชาชนทั่วไปประเภทเยาวชนและเจ้าหน้าที่ของรัฐและผู้นำท้องถิ่น
สำหรับประวัติความเป็นมาของประเพณีการแข่งขันเรือไม้ตะโหนดของตำบลนาขาและตำบลบางน้ำจืดนั้น ได้เกิดขึ้นจากความคิดริเริ่มของชาวบ้านโดยแท้จริง